ตับหวาน ขมอ่ำหล่ำหวานจ่วยเพิ่นว่า
สวัสดีครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนพามาเอาเนื้อคือเก่าครับ เขียงเนื้อป๋าถวิลนะครับ เจ๊เปิ้ลนะครับ หน้าผาใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญ เนื้อสดใหม่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ยังเต้นดึกๆอยู่ครับ เนื้องามๆ มาครับ มาซอยจุแซ่บๆนำบ่าวเชนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนได้ซอยจุคือเก่าล่ะครับ แนวมักบ่าวเชนนะครับ เบิ่งครับ ตับตอนใหญ่ๆครับพี่น้อง อู้หู ไข่หลังก็มี 30 กลีบ เสือร้องไห้นะครับ เนื้องามๆ อีหยังก่อล่ะ เนื้อคลั่งก็มีนะครับ มื้อนี้เฮ็ดแจ่วให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ สูตรแจ่วบ่าวเชนพอดี หลายคนก็ขอมาครับ แจ่วกับบ่าวเชนก็ใส่เกลือไปแล้วนะครับพี่น้อง ใส่เกลือนำจักหน่อย สูตรบ่าวเชน นี่ครับ น้ำเพี้ยต้มสุกแล้วนะครับ หรือว่าลวกนะครับ เบิ่งครับ เอา เกือบเต็มถ้วยแล้วครับพี่น้อง กับประมาณนี้นะครับ ใส่ข้าวคั่วนะครับ สูตรบ่าวเชนใส่ข้าวคั่ว 2 ช้อน พูนๆเลยครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำเพี้ยเฮาหลาย นี่ <laughs> ต้องระวังจักหน่อยครับ ลมแฮงครับ เดี๋ยวสิไงเข้าตา พริกป่นนะครับ พริกป่นบ่าวเชนใส่ช้อนพูนๆก็พอครับ เดี๋ยวสิเผ็ดโพด นี่ครับ ผงนัว ไง <laughs> อู้ น้ำปลา โอ้ ฝูงบินต่ำก็หลายครับพี่น้อง น้ำปลา 2 ช้อนนะครับ เพราะว่าเฮาใส่เกลือไปแล้ว นี่ คนให้เข้ากันครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับ แจ่วก็ประมาณนี้ ปกติเฮาเฮ็ดแล้วเฮาต้องปล่อยให้ข้าวคั่วมันขึ้นก่อนครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่าวเชนเฮ็ดกินเลย มันอาจสิบ่อ้วตัวปานใด สูตรสด สูตรสด <laughs> นี่ ตีข้าวคั่วให้มันเข้ากันครับ ซิมเบิ่งจักหน่อยกันนะ ได้การครับพี่น้อง ใส่ผักลงไป ผักก็มีต้นหอม ผักหอมเปรย์นะครับ ใบบักกูดหรือว่าใบบักนาวก็ได้ แล้วแต่ไผสะดวก แล้วแต่ไผมัก <laughs> ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง ของแท้คือเก่าล่ะครับ โอ้ย เพิ่นคือขอดแน่นแท้เนาะบาด สีกถุงโลดครับ เพิ่นมัดแน่นโพด ของแท้แน่นอนล่ะครับ นี่ช่องบ่าวเชนต้องแบบนี้ครับ ดีพกครับพี่น้อง ดีพกดีแท้นี่ครับ โอ้ เพิ่นหัดแบบแน่นครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับ เขียวขึมลืมคือเก่าล่ะครับ เหนียวตุยตุย ใส่ล่ะ เบิ่งครับ เอา ขอบคุณเขียงเนื้อป๋าถวิลนะครับ เจ๊เปิ้ล ค้อยกกแคน หน้าพระใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญ อู้ กินได้บ่น้อบัด <laughs> ของแท้แน่นอนครับ เพิ่นให้บ่าวเชนมาก็ขอบคุณเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้อง เอา ใส่ถุงไว้คือเก่า ฝูงบินต่ำแฮงหลาย วางไว้พี่ โอ้ อัวตัวเลยครับพี่น้องบัด นี่ เบิ่งครับ นี่แหละครับ แจ่วสูตรบ่าวเชน ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ หลายท่านก็ขอมาบ่าวเชนเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับ คลิปนี้ มาครับมา แซ่บๆ นำบ่าวเชนครับ เอา ก่อนสิกินก้อยกินจุคือเก่าล่ะครับพี่น้อง สไตล์บ่าวเชนครับ ขาดบ่ได้ครับ เอ็มเปิดฝาครับพี่น้อง <laughs> แก้จักหน่อยครับ เอาพอกินข้าวแซ่บ พอแก้คาวนะครับ ย้อยลงน้ำค้างคือเก่าครับ นี่ครับ เสือฮ้องไห้ ซอยมาไว้แล้ว ลองแจ่วกันนะ ขมอ่ำหล่ำ ขมจนหูรั่นแก๊ะๆครับ โอ้ ลืมมีด เดี๋ยวไปเอามีดก่อนครับ แป๊บนึง เอา มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ลืมมีด ลืมมีด ซอยจักหน่อยนะครับ ก่อนครับ ซอยบ่ดน ซอยบ่ดน สไตล์บ่าวเชน นี่ครับ <laughs> ซอยไปนำ จุไปนำครับพี่น้อง โอ้ ฝูงบินต่ำก็หลายครับ ลมก็แฮงแฮงมื้อนี้ 30 กีบ ไข่หลัง คักคือเก่าครับ ตับหวาน ขมอ่ำหล่ำหวานจ่วยเพิ่นว่า หวานจ่วยๆครับ แห้งหน่อยแห้งเหี้ยตัวนี้ เอามาแม่ ซอยจุซอยจุ
ได้ซอยจุตาแซ่บแท้
โอ้คักอีหลีเด้ มามามา
สวัสดีค่ะ ปาดแมงวัน ไปซิมในหน้าจักตอน
เอาแบบใดเอาเนื้อบ่หรือเอาหยัง
เอาเนื้อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปาดนั่งผู้เดียวเต็มจอเนาะเจ้า เนื้อลายบ่นะ โอ้ คือลมดีแท้ เอาตอนน้อยๆเด้อ
เนื้อลายเนื้อลาย โอ้ มีดก็บ่เข้า <laughs> ลืมฝนมีด เอา จุเลย
ปาด 30 กีบ นี่ พัน 30 กีบ
แจ่วเป็นจั่งใด
ขม ขมใส่บ่เอาเรื่อง
แม่น้องลูกกี้เพิ่นก็กินอยู่ครับ เพิ่นนั่นกินแบบ กินบ่หลาย โอ้เนื้อสัน เป็นตะปอยอยู่เนี่ย บ่ได้เลือบ
มันหันเกือบติดคอ
บ่ได้แต่งบ่ได้เลือบไปเลย <laughs> เอามาให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้เลยครับ เอา พี่ตอนหน่อยๆ
พันอันนี้อีกเบิ่งกันนะ
โอ้
30 กีบ
พันเนื้อป่ะ
พันเนื้อ
หลายแห้ง
หนองไล่ หนองไล่
ตับใส่ครับ30 กลีบ คำใหญ่ๆรส <laughs> ขวงกันจักหน่อยนะครับพี่น้อง
อีกคำหนึ่งสิไปหรอก ครับ
แซ่บป่ะ แจ่วรสชาติเด็ดเลย ฝ่าวสดเบิ่งกันนะ แข่งกับแมงวันครับพี่น้อง
พอดอก ไปก่อนดอก
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว บ่กินหลาย
โอ้มันได้กินเนื้อครับพี่น้อง <laughs> หลายคักอีหลี ฝูงบินต่ำ เอาเบิ่งไผสิชนะ ซอยเต๋า ซอยเต๋า มีดบ่เข้า <laughs> โอ้ฝูงบินต่ำหลายก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง หลายแฮงอีหลีครับมื้อนี้ ยอมเลย มาเป็นกองทัพ <laughs> สู้กับมัน ทั้งกินทั้งไล่นี่แหละครับ เอา คำสุดท้ายครับฝูงบินต่ำหลายแห้ง ขอโทษขออภัยครับมื้อนี้ครับ
โอ้ <coughs> คักคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่ากินกะจักหยังเป็นหยังใส่อารมณ์กับมันฝูงบินต่ำครับมื้อนี้ <laughs> คู่มื้อก็คือจังบ่มีหลายปานนี้ มื้อนี้ยกทัพมาเลยครับ ศูนย์บ่ได้ครับ มันหลายแฮง เอาขอโทษขออภัย FC ทุกท่านนะครับ ถ้าบ่าวเชนกินบ่สุภาพหรือว่าท่านที่บ่กินเนื้อกินดิบนะครับ มื้อนี้แนวมักบ่าวเชนคือเก่าครับ ซอยจุ๊นะครับพี่น้อง แล้วก็สูตรแจ่วบ่าวเชนเฮ็ดให้เบิ่งล่ะครับ แกล้มผักสดหลายๆ มะระขี้นกขมอ่ำลำ แจ่วดีพกนี่ก็สุดยอด ขมอ่ำหล่ำ ขมตายบ่เรื่อง ขมจนหูรั่นแก๊ะๆ โอ้ เนื้อเพิ่นก็งามคัก เขียงเนื้อป๋าถวิลเพิ่น กินยามใดนี่บ่มีผิดหวังเลยครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ